สวัสดีครับ EP ที่ 14 คนที่เกิดวันอาทิตย์เดือน 1 ปีฉลู เป็นคนที่อ่อมน้อมถ่อมตนครับ ผู้ใหญ่เอ็นดูไม่ว่าจะทำงานอะไรก็จะได้รับการสนับสนุนอยู่เป็นประจำ บ่อยครั้งคิดอะไรไม่ออก ติดต่อเจรจาก็ไม่ค่อยลงตัว แปลกตรงที่ว่ามีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ส่วนอาชีพตามพื้นดวงเนี่ยก็เป็นอาชีพประเภทสวยงาม สังฆภัณฑ์ โหราศาสตร์ ร้านเสริมสวย อาชีพสุจริตได้ทั้งนั้น ข้อควรระวังเลยนะ เพื่อนจะนำความเสียหายมาให้ ต้องรอบคอบนะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะ ต้องระมัดระวังให้มาก เกี่ยวกับเพื่อนฝูง ปีที่ดวงตกเนี่ยต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพ ธุรกิจและอุบัติเหตุนะครับ ก็ระวังให้มาก ช่วงที่ตกมากที่สุดเนี่ยก็อยู่ในช่วงอายุ 2-3 ขวบ อันนี้ถ้าเป็นเด็กเนี่ยต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ แล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วย อายุ 47-48 และอายุ 55-56 คราวนี้เรามาดูในช่วงดวงตกทั้งชีวิตกันนะครับว่าช่วงดวงตกทั้งชีวิตเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 99 ปีนะมีช่วงดวงตกช่วงไหนบ้างนะครับ ก็จะเป็นช่วง 2 ย่าง 3 ขวบนะ 6-7 ขวบ 17-18 32-33 35-36 47-48 50-51 65-66 69-70 80-81 และ 95-96 ช่วงที่ดวงตกมากที่สุดที่ผมบอกไปแล้วระวังนะครับ ถ้าอุบัติเหตุก็จะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพก็สุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยหนักนะ ถ้าเราระมัดระวังเรื่องสุขภาพ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเหตุที่เราสะสมความสำเร็จมาจนมาถึงพอมาถึงช่วงดวงตกเนี่ยมันก็ประสบความสำเร็จพอดีนะงั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องการกินการอยู่ด้วยนะครับ ก็ขอให้อยู่กับปัจจุบันนะครับ มีสติทำเหตุให้ดีแล้วผลดีก็จะตามมาสวัสดีครับ